จัดอันดับสปริงเกอร์ขายดีที่สุดของ K FARM ระบบน้ำเพื่อการเกษตรถูกครบจบที่เดียว เดือนมิถุนายนจะมีสปริงเกอร์ตัวไหนติดอันดับกันบ้าง ก่อนจะไปดูกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อันดับที่ สิบ สปริงเกอร์สายฝนไม่เล็กไม่ใหญ่ ขนาดกำลังดี เหมาะกับพืชทุกชนิดจ้า อันดับที่ เก้า สปริงเกอร์ใบหูช้างพร้อมวาล์วให้น้ำกระจายกว้างถึง สี่ เมตร อันดับที่ แปด หัวฉีดสเปรย์ด้านเดียวพร้อมข้อต่อ สี่ หุน ให้น้ำ เก้าสิบ องศา เป็นฝอยละเอียด อันดับที่ เจ็ด หัวฉีดด้านเดียว พี วี ซี ราคาเบาๆ ขนาด สี่ หุน อันดับที่ หก สปริงเกอร์แฟนซี มีให้เลือกถึง สาม สี สำหรับแบ่งโซน ราคาก็โดนใจ อันดับที่ ห้า สปริงเกอร์ใบสแตนเลส รุ่นนี้ทนและถูกคุ้มค่าจริงๆ อันดับที่ สี่ หัวฉีดด้านเดียว หมุนปรับทิศทางได้ พร้อมวาล์วสวมท่อ สี่ หุน อันดับที่ สาม สปริงเกอร์ใบบัว สวมท่อ สี่ หุน รุ่นนี้ขายดีไม่มีแผ่วจ้า อันดับที่ สอง น้องใหม่มาแรง สปริงเกอร์หัวฉีดด้านเดียวพร้อมวาล์ว super save save เงินในกระเป๋าได้จริงๆ ไม่ต้องพูดเยอะ และก็มาถึงอันดับสุดท้าย อันดับที่ หนึ่ง ตัวท็อปของเรา สปริงเกอร์หัวฉีดด้านเดียวพร้อมวาล์วขวัญใจสวนทุเรียน สนใจรุ่นไหนจัดได้ที่เพจ K FARM ระบบน้ำเพื่อการเกษตร ถูกครบจบที่เดียวจ้า